สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่วังน้ำเขียว Channel วันนี้นะครับพาทุกท่านไปไหว้พระนะครับ และชมความงดงาม ของวัดป่าภูหายหลงนะครับ อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับ ซึ่งวัดป่าภูหายหลงแห่งนี้นะครับ เป็นวัดที่ตั้ง อยู่บนเนินเขาสูงนะครับ สามารถเห็นวิวทิวทัศน์ อันสวยงามนะครับ โดยเฉพาะ ในฤดูฝนนะครับ อยู่บนจุดสูงสุดก็คือพระอุโบสถ ของวัดเนี่ยนะครับ สามารถมองเห็นทิวทัศน์ได้ 360 องศา แล้วก็สามารถมองเห็นทะเลหมอกได้ในบางวันนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็เดินทางเข้ามา ตรงทางเข้าวัดนะครับ ซึ่งณตรงนี้ที่เห็นก็คืออีกประมาณ 2 กิโลได้นะครับกว่าจะถึงวัดนะครับ เราก็ขับ มอเตอร์ไซค์ไต่เนินขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ สองข้างทางนี่ก็จะร่มรื่นไปด้วยต้นไม้นะครับสองข้างทางเลยจะเป็นต้นสนนะครับ ซึ่งถนนก็ตรงนี้ก็เรียบสวยงามดีนะครับ แล้วก็ที่ตั้งของวัดนี่ ก็คือจะมองเห็นได้ตั้งแต่ไกลๆเลยนะครับ เรามาดูมุมนี้ครับเห็นไหมครับ เราจะมองเห็นวัด เห็นพระอุโบสถนี่อยู่บนยอดเขาเลยนะครับ สามารถมองเห็นได้ตั้งแต่ไกลเลย นะครับ แล้วก็ถนน ในช่วงนี้ก็ นี่ครับเห็นไหมครับมองเห็นแต่ไกลๆเลยวัดนะครับ ถนนก็ดีนะครับ ถนนดีมากนะครับ นะก็จะมี ช่วงที่ขรุขระ นิดหน่อยนะตอน ตรงไต่เนินขึ้นไปบนเขานะครับ ก็คือเข้าไปบน ตรงวัดนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเริ่มไต่เนิน ที่ชันมากขึ้นนะครับ แล้วก็ ใกล้ที่จะถึงวัดแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ รถ ส่วนมากก็จะใช้เกียร์ต่ำกันนะ อันนี้ผม ทำให้มันเร็วขึ้นนะครับ มันจะไต่ภูเขาขึ้นเรื่อยนะครับ ขึ้นไปเรื่อยไต่ระดับความสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ครับตอนนี้มาถึงวัดป่าภูหายหลงแล้วนะครับ เดี๋ยว ผมจะพาเดินขึ้นไปบนยอดสูงๆนะครับ ไปกันครับ ที่วัดนะครับมีจุดไหว้พระนะ9จุดด้วยกันครับ นี่เป็นจุดแรกนะครับ จุดไหว้พระครับจุดแรกนะครับ แล้วก็มีต้นศรีมหาโพธิ์อยู่ข้างบนให้เราไปผูก ต้นโพนะไอ้ตามวันเกิดนะครับ อันนี้เราไปบูชา มีไหว้พญานาคมี พระแม่อะไรนะ
ธรณี
แม่ธรณีนะครับแล้วก็สาว
แล้วก็ ท้าวเวสสุวรรณ
เวสสุวรรณ นะครับ แล้วแต่เราเลือกนะครับ ไปจุดที่1กันก่อนครับ นี่นะครับในการมาไหว้พระที่นี่ก็จะมี ป้ายนะครับให้ดูนะครับ ขอเชิญไหว้พระ10จุดเพื่อความก้าวหน้านะครับ ตาม ความเชื่อของชาวพุทธนะครับ ก็จะมีเส้นทางแบบนี้นะครับ ให้เราเดินไป ระหว่างเส้นทางก็มีต้นไม้นะครับ บอนสี ก็มีเหมือนกันนะครับนี่ ประดับไว้อยู่ข้างทางนะครับ เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันครับ ทุกคน มีต้นไม้ด้วยนะ ไปแล้วก็จะเดินไปสู่ยอด จุดสูงสุดเป็นศาลา นะครับ อ๋อ โน่นครับบนยอดที่ยอดสุดนะครับที่ หลายคนมา ต้องเดินถึงโน่นเลย นะครับ พูดง่ายก็คือยอดเขานะครับ เป็นจุดสูงสุดของวัดนะครับ คือวัดแห่งนี้ถ้ามาตอนที่อากาศดีๆนะครับ สามารถยืนมองเห็นทะเลหมอกอยู่บนจุด สูงสุดนี้ได้นะครับ แต่เผอิญวันนี้ อากาศร้อนหน่อยนะครับ ช่วงประมาณบ่ายโมงนะครับ ถ้าให้ดีมาประมาณเย็นๆนะครับ หรือไม่ก็ช่วงเช้าๆ จะได้ บรรยากาศภูเขาจะสวยมากกว่านี้นะครับ <laughs> ไป ก็ถึงแล้วครับจุดที่2นะตรงนี้นะ ก็คือนี่ครับที่ว่าไหว้บูชาพญานาคก็มีคำ บูชาพญานาคนะครับ ขอทรัพย์ขอความร่ำรวยนะ จากจุดนี้ก็ เดินขึ้นมาพอสมควรนะครับ ก็จะมาเจอบันไดพญานาค ก่อนขึ้นอุโบสถนะครับ น่าจะเป็นอุโบสถนะครับ ทุกคน อยู่บนยอดเขาเลย ตรงนี้นะ ที่เรารับธูปมาเนี่ย ที่เราทำบุญกับวัดเนี่ยนะครับเนาะ เพื่อประโยชน์ทางศาสนาเนี่ยนะครับ ดอกกำละ20เนี่ยนะครับ เราก็มาจุดธูปจุดเทียนบริเวณนี้ได้นะครับ ท่านใดไม่ได้นับถือพญานาคก็เอาได้นะครับ ซื้อมาได้ เวลาเราจุดแล้วก็นับถือ นึกถึงพระพุทธนะพระธรรมพระสงฆ์ก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ นะ วิวนะครับโอเคครับ เราจะจุด บูชากันนะครับ ตรงนี้นะครับ วิวสวยมากครับข้างบนครับ นี่เป็นสภาพโดยรอบนะครับ เมื่อกี้ก็เดินขึ้นมาจากตรงนี้นะครับ ลานพระสังกัจจายน์นะครับ โอ้นี่ครับ บนสุดเลย นะครับ พระอุโบสถนะครับที่อยู่บนยอดเขา ภูหายหลงนะน่าจะเป็น เหมือนชื่อวัดเลยนะครับ ก็เรามาบนสุดเลยนะครับ เป็นยอดเขานะวัดป่าภูหายหลงนะครับตรงนี้นะครับไฮไลท์ก็คือชั้นบนสุดนะครับ เราสามารถมองเห็นวิวภูเขาทางด้านวังน้ำเขียวฝั่งโน้นนะครับ ตอนนี้ก็ปากช่องนะครับ บริเวณภูเขาตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ยครับตรงที่เราอยู่ก็อำเภอปากช่องนั่นแหละครับนี่ เขาใหญ่นะครับคาดว่าจะเป็นเขาใหญ่ นะครับ โอ้โห วิวสวยมากเลยครับ นี่นะครับ คือบางวันจะมีทะเลหมอกเลยนะครับถ้าวันไหนที่ฝนตกทั้งวัน แล้วตอนเช้ามันจะมีทะเลหมอกนะทุกคน เราสามารถมา เยี่ยมไหว้พระ ตอนเช้าๆได้นะครับตอนเช้าได้เราจะเห็นวิวทะเลหมอกสวยงามมากนะ เดี๋ยวเรายังไม่ไปไหว้พระที่อุโบสถเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไป กราบไหว้พระ นะครับไปกันครับ ครับทุกคนตอนนี้นะครับเราจะ เข้ามาในอุโบสถนะครับ เข้ามาข้างในนะครับบริเวณข้างในอุโบสถนี่จะเป็นแบบนี้นะครับ โอ้อากาศเย็นดีมากครับทุกคน อากาศเย็นเย็นสบายมากเลยครับ ข้างในเนี่ยนะครับ โอ้เดี๋ยวเราไหว้พระก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไหว้พระก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับก็ไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วัดป่าภูหายหลงครับทุกคนวันนี้เอาบุญมาฝากทุกท่านนะครับ ที่ตำบลวังกะทะอำเภอปากช่องนะครับ วัดป่าภูหายหลงอยู่บนยอดเขาเล็กๆนะครับนะ แล้วก็วันนี้นะครับ เดินขึ้นมานะครับไหว้พระกันเกือบทุกชั้นเลยนะครับ ก็ รู้สึก อิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญด้วยนะครับวันนี้ก็ได้ทำบุญไปนะครับ ตามกำลังศรัทธาของเรานะครับวันนี้ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับพาทุกท่าน มาทำบุญ เยี่ยมชมนะ หรือว่าถ่ายรูปถ่ายวิวนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอพอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับอยู่วังน้ำเขียว Channel นะครับวันนี้ พาทุกท่านมาอยู่ที่ปากช่องนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ